คือตอนนี้คือกลับยังไม่ได้นะคะ เพราะว่า รถอะใส่โซ่ไม่ได้ อ๋อเล็บมือดำมากเลยอะ <laughs> ใช่ไหม นี่ค่ะหมอกขึ้นเต็มเลยค่ะ ตอนนี้คือบรรยากาศฝนตกปรอยๆ นี่ค่ะหมอก ก็ยังไม่ได้นะคะ ใจเย็นๆนะพี่มดนะ เดี๋ยวให้สองสาวนี่ไปเข็นรถช่วยดีกว่าเนาะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้รถเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมกลับบ้านลำบาก น้องใส่มันติดอันเนี้ยพี่ มันติดอันเนี้ย โซ่นะ โซ่เลยกันนะ ลองดู เพราะว่าถ้าเราเดินทางเราไม่ใส่เนี่ยมันติดเนี่ย ไม่ได้อะรถคันนี้มันใส่โซ่ไม่ได้ เนี่ยมันติดอันเนี้ยคืออะไร อ้าวอะไรกันเนี่ย เออรถคันนี้มันใส่โซ่ไม่ได้จริงๆอะ เนี่ยมันติดอันเนี้ย แล้วมันเป็นแบบนี้ทุกคัน ของพี่ไม่ติดเหรอ
ไม่นะ
เพราะอะไรเนี่ย เวลามัดต้องมัดให้แน่นๆนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยว ขับไปขับมา ตอนนี้ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะ เดี๋ยวจะพาพี่มดกลับบ้านละ <laughs> เดี๋ยวจะพาพี่มดเข้าเมือง bye bye เด็กๆ bye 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 ไปแล้วนะคะ ไปกินแล้วชั่วหมุยกินแล้วชั่ว อ่ะเดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ คือรถพี่มดนะคะ ใส่โซ่ไม่ได้นะคะ เนื่องจากล้อไม่ตรงค่ะ
น่าจะล้มแล้วก็เบี้ยวนะคะ
น่าจะล้มค่ะ แล้วเพราะว่าเราใส่แล้วมันติดตรงนี้ คือใส่ไม่ได้นะคะเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูกันว่าพี่มดจะแข็งแรงแค่ไหนนะพี่มดเนาะ
ต้องไปซ่อม
ฮะ
ต้องเอาไปซ่อมแล้วล่ะ
ตอนก่อนจะไปซ่อมเดี๋ยวไปดูพี่มดเข็นรถกันดีกว่า <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกัน
ดูสภาพรถดูไม่ได้แล้วคนค่ะตอนนี้คือเราจะเดินทางกลับแล้วนะคะดูสิคะฝนตก นู่น
ต้อนรับพี่มดดีเกิน
ฟ้าก็ร้อง ต้อนรับดีไม่พอดูถนนแฉะหมดแล้วค่ะ
โซ่นี่มีนะแต่ใช้งานไม่ได้
ใช้งานไม่ได้ล้อเบลค่ะ
<laughs> รอเบี้ยวไปเรียบร้อย
ล้อเบลไปเรียบร้อยนะคะ โอ้ยโอ้ย ค่ะทุกคนเดี๋ยวจะถ่ายเป็นระยะระยะให้ทุกคนดูนะคะ
ระยะห้าเมตรฉันว่าฉันเล็งไม่ผิด
ดูสิคะ อันนี้ก็ไม่ไม่ผิดแล้วล่ะไม่ไม่ห้าเมตรแล้วล่ะตลอดทั้งทางเลยแหละ
ไม่ผิดใช่ไหม
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ้
โอ้ยถนน
ต้องใส่โซ่อะถ้าไม่ใส่โซ่นี่คือไม่ได้นะขนาดเกียร์หนึ่งนะเนี่ย
ทุกคนขนาดเกียวหนึ่งยังขึ้นไม่ได้นะคะตัวเนี้ย มัน ดู มันปาดมากค่ะ แพทเอ้ยเราสองคนจะรอดไหมเนี่ย
ต้องรอดพี่ต้องรอดดูเนี่ยอะไรกัดมิกกี้ก็ไม่รู้บวมเลยน่ะ
โอ้โหบัวใหญ่มากเลยอะ
อะไรก็ไม่รู้ว่าเชื้อแต่ละเฮีย
เพลยนะก้าผมขอโอเดอร์ปุ่นน่ะเนี่ย ไปเราเดินทางกันต่อดีกว่านะคะ
เหนื่อยยิ่งกว่าไปแข่งโอลิมปิกอีกโอลิมปิกโอลิมปิก
เป็นคำ ออกกำลังกายยังไม่เหนื่อยเท่านี้เลย
เออ
ช้าช้าช้าค่ะทุกคนยังไม่ถึงไหนเลยนะคะถนนลื่นมากค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ มันปัด มากค่ะดูสิคะ วันนี้ให้น้องแพทรับบทแทนน้องก็แล้วกันนะคะทุกครั้งน้องเป็นคนขับนะคะ ซึ่งถนนก็ลื่นอย่างนี้ค่ะ แต่วันนี้ปกติน้องไปคนเดียวนะคะก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะคะแต่อันนี้น้องแพท บอกว่าเป็นเจ้าถิ่นนะคะ ขับช้าๆนะแพท ระวังหน่อยนะ คือกลางป่าตอนนี้นี่คือมีแค่เราสองคนนะคะ แล้วก็ ใกล้จะค่ำแล้วด้วยนะคะ ต้องช่วยกันแล้วล่ะค่ะ อึดและถึกและบึกบึน <laughs> น้องแพ้หัวเราะไม่ออกแล้วนะคะ <laughs> ได้ไหมได้ไหม มันลื่นมากนะคะ มันนี่ข้าวอ่อนนะรถตกล่นรถเสีย ถ้าเมื่อยมือก็บอกพี่นะ เดี๋ยวพี่ขับ นี่คือต้องใช้เกียร์เกียร์หนึ่งนะคะ ดูค่ะถนน อย่างที่เห็นนะคะ ลื่นค่ะ ปัดซ้ายปัดขวาค่ะ แพท ได้ไหมแพท ได้ไหมแพท มันรอผัดตกลูกขนาดเคีย ได้ไหม ได้ไหมได้ไหม ไหวไหม หรือว่าจะให้พี่ขับ แพ้ตรงนั้นระวังนะ มันลื่นนะ มันเป็นไม้อะ ได้ไหม
เขาบอกจะได้กี่ปุ้ย จับก้นช่วยน้องหน่อย ไม่ใช่จับก้นน้องนะ เพราะน้องกลัวมันลงข้างทาง
ใช่ เอาไป
อะไรเยอะเลยเขาจะไก่กินหม้อ
ได้ไหม
ได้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  ปล่อยเลย
ได้ยัง
ได้ได้ได้ละ
ปล่อยนะ
อืมปล่อยเลย
โอ้อันนี้แค่ด่านแรกนะคะ สุดยอด มากล้วยเต็ด
โอ้ยเหงื่อออกเลยอ่ะ ออกกำลังกายดีมาก
เวลาขับรถอย่างนี้นะคะ แข็งต้องแบบแข็งแรงมากนะคะ แสดงว่าน้องแพทนี่แข็งนี่แข็งแรงมากค่ะ <laughs> ยังจะมีหน้าเล่นอยู่ ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยค่ะ
ตอนนี้คือบรรยากาศยังฝนตกปรอยๆนะคะ แล้วก็ ยังไม่ได้ลงเมืองค่ะ เพราะว่า กำลังให้พี่ๆอันคนในหมู่บ้านนะคะ ช่วยดูรถให้หน่อยนะคะ เพราะว่ารถรถใส่โซ่ไม่ได้นะคะ ก็ลำบากนิดนึง บนโลนะจะเราโซ่ได้ซิวะเนี่ย ตั้งแต่คนรถอ่ะ เนี่ยฝนตกแบบคือถนนแบบเนี้ยค่ะ ลื่นมากเมื่อกี้กว่าจะขึ้นมาได้กับพี่มดสองคนนะคะเอาซะหอบเลยนี่คือหมอกเต็มเลยนะคะ <laughs> นี่ค่ะหมอกขึ้นเต็มเลยค่ะ ตอนนี้คือบรรยากาศฝนตกปรอยๆนี่ค่ะหมอก เป็นไงบ้างพี่มด เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมคนดี
สุดๆเหนื่อยมาก
คือตอนนี้คือกลับยังไม่ได้นะคะ เพราะว่า รถอะใส่โซ่ไม่ได้ อ๋อเล็บมือดำมากเลยอะ <laughs> ที่แบบ <laughs> แล้วไม่พอเนี่ยค่ะ อยู่ในเมืองนะมาซื้อขนมกินบนดอย
อร่อยค่ะ
อร่อยนะ อยู่ในเมืองกินไม่อร่อย
อืม
หิวข้าวเรื่องของเรื่อง
เนี่ยขนมเนี่ยเคยกินไหมคะ
นี่ค่ะ ไปกินน้ำ
ไม่ได้กินน้อง
นะอร่อยมากเลย
ใช่
สงสารพี่มดมากเลยคือเห็นหน้าแบบหน้าเศร้ามากเลย
น่าคือแบบ วันนี้จะกลับไปถึงไหม
มาทำ ฉันมาทำอะไรที่นี่
อะไรที่นี่
<laughs> ตอนนี้คือตอนนี้คือสี่โมงจะห้าโมงแล้วนะคะเราสองคนก็ยังไม่ได้ลงไปในเมืองใช่เพราะพรุ่งนี้เพชรต้องทำงานนะคะ
เหมือนจะมืดแล้วอะ ออกจากป่าค่ะ อ่า
ใช่เนาะ อืมแล้วขึ้นมาเนี่ยค่ะเดี๋ยวพี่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 ๆเขากำลังช่วยแพท ใส่เนี่ย แล้วก็มีอะไรกัดน้องก็ไม่รู้เนี่ยบวมเลยอ่ะ
น่าจะเป็นต่อนะคะ
อืมน่าจะ
ต่อที่มากับไฟเมื่อกี้ค่ะ
อืม
แต่เมื่อกี้เห็นหลายตัวอยู่จริง
อร่อยใช่ไหม
อร่อยแล้วก็เมื่อยคานมากตอนเนี้ย <laughs> เพราะมันแข็งมากนะคะแต่มันอร่อย
อืม
ขนมนี้
ไม่รู้จะได้กลับกี่โมง ต้องฝากเป็นกำลังใจให้แพทกับพี่มดด้วยนะคะ ตอนมาก็กะว่ารู้แล้ว
มีมีละกำลังใจ
นะ <laughs> กำลังใจ ชุยพัสู กำลังคิดค่ะถ้าลงไปนี่คือแบบ ต้องเข็นรถกี่ดอย สงสารพี่มดเนี่ยค่ะแพทนี่จะชินอยู่ละ
เหรอ
อืมสงสารพี่มดเนี่ย
พี่ก็ชิมแล้วนะ ชิมกับดอยอื่นนะ
แต่ดอยนี่ยังไม่เจอนะ หลายลูกนะ
ไปหลายลูกแล้ว
อืม จะห้าโมงแล้วอ่ะ
ที่จริงอ่ะ ไม่ได้อยากรีบกลับหรอก
อืม
เดี๋ยววันเนี้ย
วันเกิดน้องสาวด้วยใช่ไหม วันเกิดน้องสาวพี่มดด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราก็ถามว่าเอ๊ะเพิ่งวันเกิดน้องสาวไม่ใช่เหรออีกคนหนึ่ง
เดี๋ยวอีกคนหนึ่งน้อยใจเพราะว่าอีกคนหนึ่งเราจัดเลี้ยงให้ใช่ไหมพี่มดอืม
ใช่ค่ะ
แต่อีกคนหนึ่งนี่
อีกคนหนึ่งคือเป็นน้อง
เราเราอยู่
แล้วก็วันนี้เป็นมดตะนอยนะคะ
วันนี้วันเกิดน้องมดตะนอยนะคะแต่พี่สาวติดอยู่บนดอย <laughs> ก็เลยต้องลงไปค่ะที่จริงกะว่าจะมานอนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วพี่มดก็บอกว่าอ้าววันนี้วันเกิดน้องสาวไปกราบนะเราก็เลยไปกราบกันเฮ้ยพรุ่งนี้แพทต้องทำงานด้วยถ้ารีบไปตอนเช้ากลัวฝนตกเหมือนกันกลัวเหมือนกันค่ะ
ค่ะถ้าไปตอนเช้าถ้าฝนตกอย่างเงี้ยไม่ทันแน่นอนค่ะ
ใช่ใช่เพราะทางมันแปดโมงไม่ทัน ถ้าเป็นฤดูร้อนนี่ทันค่ะเพราะแพทลงไปไหนตีห้า
ได้ฉลองวันเกิดให้น้องสาวน่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวสักถ้วยหนึง
อีกคนหนึ่งกินหมูกระทะใช่ไหมอีกคนหนึ่งกินก๋วยเตี๋ยว
คนในกินหมูจุ่ม
<laughs> ร้องไห้แน่ อีกคนหนึ่งกินหมูจุ่ม นี่ อันนี้คือ กินขนมรองท้องไปก่อน
อ่า
อันนี้ใส่หมวกสองใบเพราะว่าอันนี้มันบางนะคะก็เลยใส่สองใบเลยเอามาแล้ว ให้อุ่นๆ
เราแลกโรกับพี่กันไหม
นี่ค่ะ กินยอดเล่นโลมะเอารถพี่ขับไป เวลาใส่โซ่มันขึ้นได้สบายค่ะพี่มันจะได้ไม่ต้องเข็นมันจะได้ไม่เหนื่อยอะ คุณอาบจ๊อก ตอนนี้คุณฝนตกปล่อยๆเลยนะ ฝนตกปล่อยๆแม่ถนนลื่นมาก
ข้าวซอยตัก
ไม่หิวเลยนะ
คือแบบ
ไม่หิวเลย
มันเครียดมันก็ต้องกินแบบมานี่มีการแบ่งขนมกันเหมือนตอนเด็กๆไม่ใช่
<laughs> เหมือนตอนเด็กๆเนาะ ไม่เหมือนเหมือนตอน
โอ้โหเล็บ
<laughs> เล็บดำมากอ่ะดูดิ
ตอนเด็กๆเราแบ่งขนมกันอย่างนี้นะ
แบบ อันนี้แก้เครียดใช่ไหม
เออแกล้งเที่ยว
เพราะว่ามันดึกแล้วพี่ก็กลัวเหมือนกันเดี๋ยว น่าจะให้ พี่ชายไปส่งมั้งง่ายกว่า เพราะว่าเดินทางสองคนก็อันตรายอยู่
ใช่แล้วค่ะ
เนี่ยฟ้ายังร้องเลย
ฟ้าร้องและร้องฝนตก
ฝนตกเธอก็มา
<laughs> ยังมีอารมณ์ร้องเพลง
ไม่ไหวจริงๆสองคนเนี่ย
บ้าๆบอๆ
คือสถานการณ์ตอนนี้คือตึงเครียดมากๆนะคะตึงเครียดสุดๆดูหน้าพี่มดอะ
เห็นหัวเราะนี่ไม่ใช่ว่าไม่เครียดนะ <laughs> เครียดมากนะคะ เครียดว่าจะกลับไปทานน้องสาวไหม
ทันทัน โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูรถกันนะคะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะ
เพราะว่าถ้าเราลงไปนะคะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะคะ
ว่าตอนนี้
เสร็จหรือยัง
เสร็จหรือยังว่าจะใส่โซ่ได้ไหม กินขนมอิ่มไป หลายห่อเลย เวลาค่ะแล้วก็พี่ในหมู่บ้านนะคะ เนี่ย บ้านลองแต่ละโซ่อีกอะ
พ่อทุกคนนะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะคะ ใจเย็นๆนะพี่มดนะ เดี๋ยวให้สองสาวนี่ไปเข็นรถช่วยดีกว่าเนาะ เรียบร้อยค่ะตอนนี้รถเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมกลับบ้าน แต่พี่มดก็ยังไม่อุ่นใจนะพี่เนาะ ให้เดี๋ยวให้พี่ชายไปส่งครึ่งทางนะ
ไม่ใช่เลยหรอกสัญญาณโทรศัพท์ระหว่างทางไม่มีนะ
ใช่ค่ะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะคะ
แล้วนะคะ
นี่ค่ะใส่โซ่เรียบร้อยนะคะ พร้อมกลับบ้าน
โอ้สภาพรถ
เละเทะมากพี่มดพี่มดนี่เห็นรถแล้วอยากร้องไห้เลย
พี่ชินละ พี่ชินละจริงๆเนี่ย
ตบลือขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ซื้อวะพี่ชนะซื้อวะ
นี่เดี๋ยวให้หนุ่มไปส่งนะ
ฮะ
หนุ่มหัวหน้าแม่ฮ่องสอน แล้วเสื้อขัว จอท้ายไปว่าว่าเหรอได้เสียชาวบ้านแน่ เมื่อทีเดียว นี่ค่ะเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปกันก่อนนะคะตอนนี้ห้าโมงแล้วต้องรีบกลับในเมืองนะคะ
ก็ฝนก็ยังตกอยู่นะ
แล้วฝนก็ยังตกค่ะดู ฝนตกแดดออก <laughs> นกกระจอกยังยังยังไม่หยุดร้องเพลงกันอีกสองคนนี้ มีงานต่อไปนัดอะไรพี่ ทางขึ้นบ้านน้องอ่ะใหม่ใหม่ใหม่ๆเลิกที่ดอลโลครั้งแรกเนี่ย อ่ะผมมือคนแรกในหมู่บ้านในดอลโลเนี่ย เลยเนาะเดินนะทีเดียวในสิบล้าน
แช่ มันก็จะรีบเบรกไว้
ฮะอันนี้เบรกสุดแล้วนะ อ่า
ทุกคืนแหละ
พี่มด
ใช่เยอะ
เรามาถึงแล้วใช่ไหม
ใช่ ถึงแล้วค่ะถนนใหญ่ไว้น้ำน้ำตาจะไหล
อ่านวิดีโอได้ไหม
มาค่ะค่ะตอนนี้ก็คือถึงเวลาเวลาอะไรเลย
แกะโซ่นะครับ
แกะโซ่นะคะนี่ถึงถนนใหญ่แล้วค่ะ
เอ้ ยดีใจกับพี่มดด้วยนะคะ
นี่นะคะนึกว่าจะได้ออกมาจนค่ำมืดนะคะ นี
ถึงปล่อดภัยนะคะ
ปลอดภัยมาก
<laughs> ตอนนี้เดี๋ยวเราเอาโซ่ออก
ตอนนี้ ถึงเวลาเราแกะโซ่นะคะดู
เพราะว่าถ้าเราใส่โซ่ลงไปเดี๋ยวถนนเขาเสีย
เรามาดูพลังน้องแพทกันค่ะนี่
เดี๋ยวไอ้ถนนเขาจะเสีย
หญิงแกร่งของเราค่ะวันนี้
อืม
มาค่ะ
โอ้ย
ทำไม <laughs>
เออ
แกะโซ่เลย
โซ่เกะโซ่ปลอดภัยเนาะ
ปลอดภัยดีนี
อืม ตอน่แรกพี่โมก็เกือบร้องไห้เกือบเอาโอ้โหไปไปบ้านแพทครั้งแรกเกือบร้องไห้ <laughs> ใช่ไหม
ไม่ร้อง
<laughs> เกือบร้อง
พี่เจอหนักกว่านี้เมื่อก่อน
เออ ไม่ร้องแต่ก็อันอะไรนะแก้กินกินขนมแก้เครียดอยู่ใช่ไหม
ไม่กำลังคิด ที่ แก้แก้เครียดนี่ไม่ใช่เลยหรอกกลัวกลับไปหาน้องไม่ทัน
ตอนนี้ก็คือตอนนี้หกโมงสามโอ้หกโมงครึ่งเมื่อกี้เราออกมาตอนกี่โมงอะ
<laughs> จะทุ่มละ
ห้าห้าโมงมั้ย
ห้าเออสี่โมงกว่าห้าโมงอะ
ห้าโมง <laughs> จะทุ่ม เออ
เพราะว่าถนนลื่นมากนะคะก็เลย
ทำโซ่อะไรให้เรียบร้อยเมื่อกี้ให้พี่ชัยช่วยนะคะ
มาใส่โซ่นี่ค่ะ ใช่ค่ะถ้าไม่ได้พี่เขาคงไม่ได้ลงมาถึงอย่างนั้นน่าจะถึงมืดอะค่ะถ้าไม่ได้เขาช่วยนะคะต้องขอบคุณ
ไม่งั้นนี่คงไม่ได้ลงมา ใช่ต้องดานรถนะ ขนาดเราลงมาเมื่อกี้ฝนยังตกนะพี่เนาะ
พี่ๆเขาค่ะ ใช่ฝนตกตลอดทางเลยขนาดตอนนี้ก็ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บเลย
ตอนนี้ยังตกอยู่นะนี่
เนี่ย
ยามลมโชยมา
เพื่อนเพื่อนร่วมทาง
ฮะ
ต้องขอบ ต้องขอบคุณลูกชายสีดำของพี่
เห็นไหมลูกชายพากลับบ้านอย่างปลอดภัย
<laughs> ขอบคุณนะคะ <laughs> ลูกชายบอกทีหลังไม่ต้องขอบคุณหรอก
ถ้าลูกชายบอกคุณพี่คะ
<laughs> ไม่ต้องขอบคุณหรอกพาพาฉันไปล้างด้วย
พาฉันไปอาบน้ำด้วยเนาะ
<laughs> ใช่
เฮ้เรียบร้อยค่ะ
โอเค เรียบร้อย
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเหมือนเดิมไม่มีอะไรมาก
ค่ะ เดินทางกลับค่ะ
เรียบร้อยละอันนี้คือเดี๋ยวเราจะกลับไปในเมืองแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่มดจะไปแวะไปซื้อเค้กให้น้องเนาะแล้วก็กลับบ้านกันไปล้างรถด้วยนะพี่มดนะ
ใช่ ค่ะ ได้ค่ะ โอเคค่ะ
โอเคค่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แพทด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่มดมากๆนะคะที่เป็น
ค่ะ ขอบคุณเหมือนกันค่ะ <laughs>
เป็นเพื่อนร่วมเดินทางกับแพทนะคะไม่งั้นนี่คงแบบจะได้ร้องไห้กลับบ้านนะเพราะว่าอันนี้คือยังโชคดีที่แบบไปกันสองคนไงพี่ถ้าไปคนเดียวนี่คือลำบากเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ลำบากเหมือนกันอ๋อ
ฝนตกยิ่งถ้าไม่มีโซ่นะอันนี้คือใส่โซ่นี่ขับสบายมากเลยนะทางขึ้นบ้านแพทเนาะ
ใช่
สบายสบายอยู่
สบายสบายนะคะ
กางเกงน้องชาย
ดู
<laughs> กางเกงน้องชาย
ไม่ถอดไม่ถอดไว้ให้เขาด้วยนะ
ไม่ถอดเดี๋ยวไม่ค่อยไปซักเจ้าตัวอยู่เชียงรายนู่น <laughs> เจ้าตัวไม่อยู่ที่นี่เดี๋ยววันนี้แพทขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แพทด้วยนะคะแพทไม่ได้หายไปไหนค่ะยังอยู่ในหัวใจเสมอนะคะไปละค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามให้น้องแพทใน ยูทูบ แล้วก็ใน เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ